สวัสดีฮะวันนี้นะเราจะมาพูดถึง Gymno Clone ถวิลหานะฮะเป็น Gymno Clone ที่แบบ เอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะตั้งแม่อยากจะเพาะเมล็ดเองนะฮะผมอยากทำเมล็ดมาเพาะเยอะๆเองนะฮะผมแนะนำเป็นโคลนนี้เลยนะโคลนถวิลหา เป็นโคลนที่ ครบอ่ะบ้างเอ่ย ขึ้นสันเอ่ยแล้วก็ร่องกลางคือมันกระจายทั่วเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่ครบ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 มากๆเลย สำหรับบ้านไหนที่จะทำเป็นเอาไปขยายไปชำหน่ออย่างเงี้ยฮะก็ได้แต่สำหรับคนที่อยากจะตั้งแม่เอาถวิลหาตั้งเอาคิดเขียวเข้า เอาตัวอื่นเข้าอะไรเงี้ยได้เลยนะฮะตัวเนี้ยมันค่อนข้างจ่ายลูกด่างดีจ่ายคริสดีนะฮะ เพราะว่าอะไรผมถึงบอกว่างั้นเพราะตอนนี้ผมกล้าอยู่ แล้วมันค่อนข้างจ่ายคริสที่แบบ ที่ตอนเนี้ยที่เห็นคือไม่ใช่คิดนอนนะเป็นคิดธรรมดาคิดวงธรรมดาเนี่ยฮะเยอะอยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นเมล็ดของถวิลหานะฮะผมใช้ถวิลหาเป็นแม่ อีกอย่างก็คือความถวิลหาเนี่ย อันตัวที่พี่เห็นเนี่ยเป็นไม้ตัดลงนะครับผมเป็นไม้กราฟต่อสามเหลี่ยมที่ผมตัดลง แล้วอย่างคือมันชำรากง่ายมากทั้งที่เป็นไม้กราฟ เนี่ยแค่เด็ดแล้วก็วางข้างๆนะฮะ เดี๋ยวใช่พี่ดูชัดๆนะครับผมว่าทำยังไงนะฮะเห็นบ้างเขาไหมบ้างข้างๆอ่ะเป็นสันแดงร่องแดง แล้วก็เป็นขีดเขียวซึ่งมันเป็นอะไรที่ perfect มากสำหรับผมนะ ผมมองว่า อะไรก็สวยมากๆเลยแล้วก็เวลาเราชำหนอคือ1 ต่อ 1ต้นแม่เป็นแบบไหนต้นลูกเป็นแบบนั้น เพราะไอ้ กราฟหัวเนี่ย ผมเลือกมาอย่างดีเลยแล้วนะฮะว่าเราจะเอาตัวนี้ไว้เราจะเอา ตัวที่ครบที่สุดไว้เพราะว่าเรามองว่ามันครบที่สุดอะหัว ภู ตัว หน่อมันออกจากภูไหนมันก็สวยนะฮะ สำหรับพี่ๆเห็นเนี่ยคือเป็นไม้เมล็ดทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ยที่พี่ๆเห็นอยู่เนี่ย มีแต่ไอ้ต้นนี้แหละถวิลหาเนี่ยแหละที่เป็นไม้ตัดลงนะครับผม นี่เห็นไหมเห็นความสวยของเขาไหมฮะความเขียวสด ยกขึ้นความสันแดง ความท้องแดงเป็นอะไรที่ perfect มากนะฮะ แล้วอย่างก็คือเรา สามารถชำหน่อได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องแบบ กังวลอะไรมากมายครับว่ารากจะไม่ออก ผมพูดเลยว่าโคลนถวิลหาเนี่ยขนาดเป็นไม้กราฟชำรากยังชำง่ายเลยนะฮะ เห็นไหมเอ่ยเห็นความสวยของเขาไหม คือเรามองเราจะเห็น กระดูกเขียวๆของเขานะ แล้วก็ท้องแดงเราจะเห็นก่อนเลยนะครับ ผมวางด้านข้างเพราะว่าอะไร วางด้านข้างรากมันก็ออก อันนี้เห็นไหม อันนี้คือเมล็ดของเขาเอง เมล็ดที่ผมเอามาจากต้นแม่ถวิลหาเมื่อกี้นะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยด่างเยอะเลยนะฮะ ผมเพาะใส่ถาดแบบนี้เพราะขี้เกียจก็เลยหว่านใส่ถาดแบบนี้เยอะๆ แล้วก็เราค่อยเลือกเอานะครับผม คือของผมอะพื้นที่มันไม่เยอะ ผมก็หว่านเยอะๆแบบนี้เอา เมล็ดผมก็ไม่ได้เยอะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ผมเริ่มทำเมล็ด ผมเลยเลือกที่จะ